สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับนะ EP นี้สิครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปรีวิว นะครับ เรือนหอตำรวจกันนะครับทุกท่าน นะเรือนหอคอยรักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกัน ใครก็มาฝากกดไลค์นะครับ ใครก็มาฝากกดไลค์ครับ เปิดที่นี่ที่แรกครับนะ ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรีวิวนะครับสิครับนะ เรือนหอตำรวจของใครเนาะ นายสิครับว่า อัปเดตว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับนะถึงไหนแล้วนะครับ บ้านนะครับจะเป็นยังไง นะครับทุกคนแล้วก็ ก่อสร้างถึงไหนแล้วนะครับท่านนะ ก่อสร้างถึงไหนแล้วก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปรีวิวนะครับ บ้านนะครับนะ ที่แสนจะ อบอุ่นนะครับของ ใครบางคนนะครับ ที่พยายามเอาบ้าน นะครับ มาทำคอนเทนต์ หรือมาหากิน นะครับ หรืออะไรต่างๆนานานะครับวันนี้ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปสดับรับชม พร้อมกันนะครับ พร้อมยังครับทุกท่าน พร้อมที่จะเห็นบ้านนะครับ เรือนหอของตำรวจหรือยังใน นะครับนะ ขับรถผ่านทีไรก็ใจวิววิวนะครับนะ นะครับทุกคนก็ รอติดตามชมครับ บ้านหลังนี้นะครับ จะเสร็จในชาติไหน จะเสร็จยังไง หรือว่า จะ เป็นบ้านร้างหรือเป็นบ้านผีสิง หรือจะสร้างให้หมาอยู่ หรือจะสร้างให้ใครอยู่นั้น เดี๋ยวเราไปสดับรับชม ฝากกดไลค์ ฝากกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กัน ในวันนี้ นะครับ ขอบคุณพ่อแม่ พี่น้องบางปะโอน ปุ๊กคเนีย ที่เข้ามา สดับรับชมกันนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ เรื่องกวนตีนนะครับ ต้องไว้ใจขาหมูนะครับ ขาหมูในตัวแบบปั่นประสาท นะครับ บ้านหลังนี้ ก็คงจะเป็นบ้านนะครับ เรือนหอในตำนาน นะครับ ที่ ชาตินี้ ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จหรือไม่ นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเข้ามาแล้ว <laughs> นะครับ นะครับต้องบ้านต้องถูก สต็อปไปยุติการสร้าง เพราะเหตุสาเหตุใดนั้น หลายคนก็คงจะทราบกันดี นะครับ ใกล้แล้วสิครับใกล้แล้วครับ ขอหัวใจ3ดวง เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับ จะพาท่านนะครับไปรีวิวชมบรรยากาศสวยๆ นะครับ ไปพร้อมๆกัน นะครับนะ ก็ ถ้าขับรถนะครับ ผ่านบ้านหลังนี้ต้องใส่พระดีๆ เพราะว่าบ้านหลังนี้แรงมาก อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนต้อง มีสติ นะครับในการรับชมเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกัน ให้กับพี่น้องประชาชนว่าหน้าต่างประตู นะครับไปถึงไหน แล้วก็อะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูโง่เฮงกันนะครับเราจะไปดูโง่เฮงกันว่า บ้านหลังนี้ นะครับปลูกแล้วโง่เฮงดีหรือไม่ดี นะครับหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับทุกท่าน รู้สึกตื่นเต้นครับณตอนนี้ณเวลาต่อแต่นี้ไป เรา ก็ได้ถึงแล้ว นะครับบ้านเรือนหอ นะครับที่เป็นเรือนหอ ของเธอ นะครับ เธอจะสร้างต่อไหม หรือว่าเธอจะขายต่อ มีเสียงแว่วๆมาว่า ครับมีเสียงแว่วๆมาว่าเธอจะขายต่อนะครับสิครับ ตอนนี้ นะครับโอ้โหมีหมา อุ้ยสรุปบ้านหลังนี้ เป็นที่เลี้ยงวัวไปแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เป็นที่เลี้ยงวัวไปแล้ว อุ้ยหมาเต็มเลยอุ้ยอยากใช่ อุ้ยตายแล้วพี่น้อง อุ้ย อยากได้อุ้ยวัวเต็มหน้าบ้านเลยอ่ะ อุ้ยแล้วขี้วัวเต็มหน้าบ้านเลย อุ้ยแล้วหมานอนหมาตัวสีดำๆ นะครับ ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ บ้านทำไมบ้าน อุ้ยทำไมบ้านเป็นอย่างนี้อ่ะ หน้าต่างใส่แล้ว ทำไมเรือนหอเป็นแบบนี้วะ อุ้ยวัวเต็มเลยขี้เต็มเลยอ่ะ ทำไมปล่อยให้เขาเอาวัวมาเลี้ยงแบบนี้อ่ะ แล้วหน้าบ้านก็จะมีต้นไม้ซึ่งต้นไม้ต้นเดียวมันหมายถึงกระถางธูปหมายไปถึงต้นธูป มันเป็นลางไม่ดีนะเนี่ย นะครับมันเป็นลางไม่ดีเลย นะครับ แล้วก็ มีวัวอยู่ 4-5 ตัว ขี้เต็มหน้าบ้านเลย สรุปบ้านหลังนี้ปลูกให้วัวอยู่ครับ โอ้ยนะครับผมไม่สามารถที่จะไป ถ่ายให้ซีดูได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายเอาเพราะว่า มันเป็นละเมิดนะครับเราก็อยู่บนถนนสาธารณะอุ้ยแต่ทำไมขี้วัวเต็มเลยอ่ะ แล้วทำไมปล่อยให้หมาไปนอนเยอะขนาดนั้นน่ะ นะครับมีถังน้ำสีฟ้า มีวัวนอนอยู่เต็มเลย สรุปบ้านหลังนี้ ปลูกให้วัวอยู่ หรือว่าให้อะไรคะ งงค่ะทุกท่าน โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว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  ตายแล้วตายแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่า วัวอีดำหรือเปล่า หรือเป็นวัวของเขา หรือว่ายังไงคะ อุ้ยโอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ ช็อกเมื่อเห็นบ้านเมื่อช็อกเลยสิ ช็อกเลยนะเนี่ย จริงๆ ทำไมปล่อยให้บ้านรกร้างขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จนะ เมื่อไหร่จะเสร็จ โอ้ย เห็นแล้วสงสารนะ ใคร เฮ้ย ในบ้านมีคนอยู่ด้วยนะครับ ใครเข้าไปอยู่ในบ้าน เฮ้ย ผมเห็นผู้ชายอยู่ในบ้านครับ ผมไม่ตาฝาดนะ เฮ้ย ผมไม่ได้ตาฝาดนะ ผมเห็นผู้ชายอยู่ในบ้าน แต่ว่าเห็นเป็นเงาดำๆ หรือว่าน่าจะเป็นคนแหละ ไม่รู้เป็นใคร น่าจะเป็นคน เฮ้ย แม่งขนลุกเลยกู กูเจออะไรวะเนี่ย กูเจออะไรวะเนี่ย แม่ อันนี้จริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกนะ ผมเห็นเงา เห็นคนนะ เป็นเงาๆเดิน อยู่ตรงกระจกขาวๆอ่ะ เดินเข้าห้องอ่ะ เหมือนเดินเข้าห้องอ่ะ หรือว่ามีคนมาอยู่แล้ววะ สักใครจะมาอยู่อ่ะ ไฟมันก็ยังไม่มี เฮ้ย เขาเดินไฟแล้ว เฮ้ย หรืออ๋อ มีคนมาอยู่แล้ว หรือว่าไงฮะ น่าจะมีคนมาอยู่แล้วนะครับ เพราะเดินไฟแล้วเนี่ย เดินไฟเข้าไปแล้ว แล้วก็ เลยแบบว่า เฮ้ย งงมากเลยสิครับ อุ้ย ขนลุก ทำไมกูต้องขนลุกวะ อันนี้ไม่ได้นั่นนะ ผมเห็นเงาผู้ชายจริงๆ เดินกระจก เดินเข้าไปในบ้าน เดินพูดง่ายคือเดินผ่านเข้าไปในห้อง ห้องซ้ายมือ โอ้โห ไอ้สี่ครับ เฮ้ย